One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับท่านฟังครับ สวัสดี พูดดังๆสิครับ
เป็นปัด
น้องปัดตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เพชรบูรณ์
อยู่เพชรบูรณ์ใช่ไหมฮะเรามาทำอะไรกันที่นี่ครับวันนี้ พอรู้ไหม
มาสร้างบ้าน
เรามาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ใช่ไหมหลังจากที่เราปลูกบ้านมาแล้วนะครับโดยธรรมเนียมแล้วเนี่ยคนไทยเราถือว่าจะต้องมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ทำไมอ่ะ
อ้าวเหมือนกับสิ่งดีงามทำบุญขึ้นบ้านใหม่เหมือนอะไรใหม่ๆมันก็จะเข้ามา หาเรา ดังนั้น เราต้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็
ตอนนี้คุณแม่ไปไหนรู้ป่ะ
ไปไหนฮะ
ไปวัด
ไปวัด ไปทำไมฮะ
ไปเอาของ
ไปยืมสัมภาระยืมถ้วยโถโอชาม นะครับเพื่อมาเตรียมงานใช่ไหมฮะแล้วก็ไปซื้อเสบียงอาหารเพื่อมาเตรียมงานด้วยเพราะ
เราจะกินข้าวก่อน
เราจะจัดงานวันที่31ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่สำคัญนะครับช่วงนี้ของโควิดระบาดด้วยเราต้องดูแลเรื่องของ สุขภาพด้วยใช่ไหมฮะ แล้วที่อะไรอยู่เนี่ย ดูไหมวิธีแพะเม็ดทานตะวันนี่แค่ยังไงลูก จับมาพ่อจะสาธิตจับเงี้ย
อืม
นะ เอาแหย่เข้าไปในปากเอาไปแล้ว ให้มันแตก แล้วก็แงะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรอยแตกใช่ไหม เอาแงะออกมา นี่บีบให้มันแตก แล้วก็ เอานี่เม็ดข้างในกิน ได้ไหม
ทำแบบนี้
ดูซิจะได้กินไหม
ถ้าแค่อย่างนี้แล้วก็ฉีก
มันเป็นเบสิกง่ายๆในการที่จะแทะเม็ดทานตะวันให้เข้าปากให้ได้ นะจับมาปลายเงี้ย กัด ให้มันแตก นะแล้วก็บีบนี่ให้มันแตกเนี่ย แล้วก็เอานี่เม็ดข้างใน นะ
ได้แล้ว
ไหนโชว์สิ อ้าว <laughs> ร่วง โอเคอ่ะ กรอบไหม
มันจะปรุงกรอบแล้วมันก็มีเสียง
มีเสียงเลยใช่ไหมนั่นแหละกับความกรอบไงลูก
เพราะเขาทำมาจาก ความกรอบ จับมาทำให้ขนมกรอบเนี่ย
นี่เม็ดทานตะวัน เขาชอบทานกันนะว่าเม็ดทานตะวันมีประโยชน์นะน้องปรัด มีประโยชน์นะ
แล้วจ้า
ไหนดูสิได้ไหม อ้าว โอเคเอาไปกินสิ ระวังตกนะเออฉลาดหน่อยลูกด็อกเตอร์ นะเอามือสองมือสิครับ อ้าวเคี้ยวสิ โอ้ยเสียงกรอบมาถึงขนาดนี้เลยนะ โอเคไหมล่ะ รู้ไหมวิธีแกะเม็ดทานตะวันใช่ไหม โอเคครับนี่คือวิธี แทะเม็ดทานตะวันนะครับ
ก็คือถ้าเราจะแคะตอนนอนแล้ว ก็บีบออกมาเลย
อือฮึ
มันจะมีรอยแตกแบบรอยแตก
รอยแตกใช่ไหมฮะโอเคฮะ
เป็นรอย
เป็นรอยแล้ว
แล้วเราก็
ค่อยแงะออก
เนี่ย
ถ้ามันแตกไม่พอเราก็กัดเพิ่มได้
นี่
เห็นไหม
เราต้องฉีกด้านหลัง
อือฮึ
กับด้านหน้าด้านหลัง
ครับ ได้โอเคต่อ
ได้แล้ว
อือฮึ
เดี๋ยวจะหยิบออกมากินแล้วเนาะ
อือฮึ
โห
โอ้โหจะกินไหมเนี่ย ระวังร่วงนะร่วงยังโอ้โหเอ้าเคี้ยวให้ดูสิ
ได้แล้วจ้ะ
อ้าวเคี้ยวหน่อย โอ้โห เก่งมากแค่กินได้อีกแล้วพ่อไม่ต้องแทะให้แล้วนะเข้าใจไหม อ่ะโอเค